และแล้วก็จบไปครับตอนที่ 3 The Witcher Season 4 นะครับ มาคุยกัน รีวิวกันเล็กๆน้อยๆเลยครับ ระหว่างดู ก็ภาพรวมในตอนนี้ โอ้โห ผมว่าไม่รู้ว่าผมเพลีย หรือผมเหนื่อยก็ไม่รู้นะ มันดูรู้สึกว่า ดืดๆอยู่เหมือนกันนะสำหรับผมส่วนตัวแล้ว มีแอบง่วงๆ แต่เป็นตอนที่โชคดีที่มัน 40 กว่านาที เป็นตอนที่สั้นที่สุดใน 3 ตอนเลยทำให้แบบว่า ถ้า 15 นาทีต่อไปนี่กูคงอาจจะแบบเพลียๆนะ ก็มีช่วงฉากท้ายๆตอนมีแอคชั่นอีกแล้ว มาทำให้รู้สึกว่าเอ้ย ตื่นขึ้นมาได้บ้างนะครับ The Witcher นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะ อย่างที่ผมบอกเลยว่า 3 ตอนที่ผ่านมาซีซั่นนี้ เล่าค่อนข้างง่ายนะครับ ดูง่ายๆ ไม่อะไรมากมาย ถ้าตอนนี้ให้คะแนน ผมอาจจะลดลงมา 1 คะแนนแล้วกันนะ คือ เป็นแค่ในตอนนี้นะ ตอนที่มันผ่านมาผมจะให้ 7 มา 2 ตอน ตอนนี้ตอน 3 ผมให้ 6 คะแนนครับ ชอบเล็กๆแล้วกัน ผมรู้สึกว่ามันหนืดไปหน่อย ชวนง่วงมานิดนะ ตอนนี้ เส้นเรื่องก็ตัดไป 3 เส้น เหมือนเคยนะครับ พยายามจะเล่า แกเรากับพ้องเพื่อนเดินทางนะครับ นี่ก็หาเรื่องไปแวะที่หมู่บ้านนะครับ ชิบหาย เพื่อนก็เตือนอยู่นะ ว่าจะต้องรีบไปนิฟการ์ดเพื่อไปตามหา น้องซิริอะไรอย่างเงี้ย แจสเคีย คือเตือนอยู่แต่พี่แกจะแวะเป็นไงเรียบร้อยทำให้เด็กตายเลยที่มาด้วย2 คน ตายไปคนหนึ่งคนที่ตายชื่ออะไรก็ไม่รู้ มันเรียกไม่ค่อยชัดว่ะเหมือนจะเกียวต้าเกียวต้าอะไรสักอย่างนะใช่เปล่าไม่รู้นะขออภัยด้วยถ้าไม่ใช่นะ เวรกรรมเลยนะครับเด็กที่มาด้วยโดนแบบหาว่าเป็นแม่มดเป็นอะไรอย่างเงี้ยโดนล่าแม่มดเฉยเลย อีก2เส้นเรื่องก็ต้องบอกว่าเล่าเป็นเส้นคู่ขนานกันนะครับก็ คือเส้นเรื่อง ของ เยนนิเฟอร์นะครับที่ตอนนี้รวบรวมนักเวทที่เหลือรอดนะครับจะเอาไปต่อกร กับเวลเกอร์ฟอร์ดนะครับ ก็เรียกได้ว่านักเวทที่มาด้วยเนี่ยตอนนี้มากันเต็ม มากันตึมมากันเต็มนะครับ แล้วตอนที่แล้วเนี่ยไอเราก็คิดว่า ไอตัวละครที่อยู่กับวิลเกอร์ฟอร์ดอย่างฟิวเจล่าจะทรยศที่ไหนได้ ฟิวเจล่าเลือกข้างเป็นเยนนิเฟอร์นะ ทำงานให้กับเยนนิเฟอร์เป็นเหมือนเป็นสายว่ะตอนนี้ เป็นสายอยู่กับวิลเกอร์ฟอร์ดว้าวคุณนึกว่าแม่งฟิวเจล่านี่ บทแม่งจะเลวตลอดเลยวะ ที่ไหนได้เอาด้วยกับเยนนะครับเย่ นี่ครับ คือหลายๆคนพูดถึงนะครับว่า ดูซีซั่น4ไม่ค่อยอินกับเลียมเฮมเวิร์ดใช่ป่ะผมว่าผมเฉยๆแต่บอกเลยนะครับว่าเยนนิเฟอร์นี่ห้ามเปลี่ยนเด็ดขาด <laughs> ยังสวยสวยทุกซีซั่นเลยซีซั่น4ก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมโอ้โห ขนาดทริสเนี่ยที่เป็นผมสีแดงใช่ไหมผมยาวๆสู้ไม่ได้นะครับ เป็นแฟนเกมบอกว่าทริสในเกมนี่เป็นนางเอกนะครับแต่ มาในซีรีส์นี่หมองเลยนะครับมาเจอกับเจนนิเฟอร์โอ้โหจะสวยไปไหน วิเปิดผิด อีกเส้นเรื่องหนึ่งก็คงหนีไม่พ้นกลุ่มแรดครับผมนี่เป็น3เส้นเรื่องหลักๆนะครับที่ จะได้เห็นว่าสิริมาอยู่กับกลุ่มหนู กลุ่มโจรนะครับ นำโดยมิสเซิลนี่นะครับหวานเจี๊ยบ แม่งก็จะล่อกันทุกตอนเลยนะครับด้วยความเหงาเปล่าเปลี่ยวแล้วก็อยากจะมีคนอยู่ข้างกายทำให้น้องสิริต้อง ไปหลงเสน่ห์ของมิสเซิลอยู่ในตอนนี้ ก็ดูแล้วน่าจะโตขึ้นนะจากที่เห็นหลายๆซีนในตอนนี้ดูนางมีความมั่นใจแล้วก็มีนิสัยที่เปลี่ยนไปเลยพอมาเป็นฟาลก้านะมาอยู่ในกลุ่มแรดจะใช้ชื่อว่าฟาลก้า ดูนางโตขึ้นกว่าการอยู่กับพวกพระเอกนะฮะ นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องการเจริญเติบโตทางด้านนิสัยแล้วก็อารมณ์ของซิรินะครับการมาอยู่กับกลุ่มแรดเนี่ย แต่ว่าตอนนี้นี่ระส่ำแล้วครับเมื่อตอนสุดท้ายมีตัวละครใหม่ โผล่ขึ้นมานะครับเขาคือ ตอนแรกผมก็คิดว่าเขาคือ Witcher นะไม่ใช่ไปไปมามาจริงๆอ่ะบทมันยังไม่เฉลยนะไอ้เหี้ยแต่แอดฟ็อกกู spoil ล่วงหน้าไปแล้ว เอาจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยเราดูเนี่ยเรานึกว่าเป็น Witcher ไอ้ตัวเนี้ย นึกว่าเป็น Witcher นะครับที่ไหนได้แอดฟ็อกกู spoil มาเลยว่าเป็นนักล่า Witcher ไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยโดนจ้างให้ไปล่า กลุ่มแรดแล้วก็เอาตัวฟาลก้าให้กับไอ้คนนี้ไอ้คนนี้ชื่อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะที่มาจ้าง คนที่มาจ้างชื่ออะไรวะ เนี่ยคนนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าสังเกตว่าทำไมมันถึงเป็นนักล่า Witcher ก็ดูจากสร้อยคอที่มันใส่นะครับ มีพวกตรา Witcher อยู่เต็มคอเลย เก็บ Witcher ไปเยอะ เก็บเผ็ด ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับใครมีอะไรน่าสนใจก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะผมจะค่อยๆดูนะผมไม่รีบนะ แต่ว่าแม่งก็ต้องรีบเหมือนกันนะเนี่ยอาทิตย์นี้ถ้าดูไม่จบนี่โอ้โห ต่อไปนี้จะวุ่นวายกว่านี้ว่ะโอ้โหแล้วกูจะเอาเวลาไหนมาจากไหนมาดูวะเนี่ย หนังโรงก็ต้องดูอันนี้ก็ต้องดูเยอะไปหมดเลยแล้วก็ ซอมบีเวอร์อีกนะครับสลับกันไปเนาะอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มมีซีรีส์เรื่องใหม่ๆมาอีกนะ Netflix พฤศจิธันวานี่งานชุกเหี้ยๆนะครับปลายเดือนก็ Stranger Things ด้วยนะครับ เก็บเวลากันไว้ให้ดีเพื่อนๆนะครับ ใช่ครับจุดเด่นของลีโอคือจะห้อยสร้อย Witcher ที่ตัวเองฆ่าจากทุกสำนักไว้ตัวเถื่อน คือเขาจะฆ่าพวกแรดหมดไม่เว้น ซิริถูกปะเหมือน ไม่แน่ใจอ่ะผมอ่านแล้วมันบอกว่าเดี๋ยวต้องอ่านใหม่ดิ คือเหมือนแบบให้เก็บให้หมดเลยอ่ะจะจับฟาลก้าไม่ใช่เหรอ คือจะจับฟาลก้าไปให้จักรพรรดิ คือไม่ให้ฆ่านะครับไม่ให้ฆ่าแอดเอิร์ธ ฆ่ากลุ่มแรดคือทุกคนในกลุ่มแรดอ่ะฆ่าให้หมดแต่ว่าต้องจับ ฟาลก้าไป คือตอนนี้เหมือนจะรู้ ว่าแม่งฟาลก้าก็คือซิริ หรือว่าคนในกลุ่มจะเป็นหนอนไอ้เหี้ยหล่อๆหรือเปล่าวะเพราะว่าใบหล่อๆมันเก็บใบประกาศหมายหัวด้วยอ่ะ ไอ้หล่อๆเอาข่าวไปบอกแน่เลยวะ ชื่ออะไรวะไอ้หล่อๆในกลุ่มมันจะมีคนนึงอะที่เก็บ ใบล่าค่าหัวของซิริไว้อะ สมาชิกทีม 6.5 เต็ม 10 ตอนนี้สลับฉากคุยบ่อยแต่ก็มีบวกนิดๆสลับฉากค่อนข้างเยอะว่ะตอนนี้จริงถี่ที่สุดแล้วมั้งสลับฉาก จริงๆก็มีเส้นเรื่องรองเยอะแยะนะ อย่างเช่นอาเมีย ก็จะมีไปเล่าบ้างนะครับอาเมีย พ่อของอาซิเรียนั่นแหละครับที่เป็น จักรพรรดิแห่ง นิฟการ์ดหรือวิลเกอร์ฟอร์ดตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ย ที่ยังมีบทอยู่บ้างเดี๋ยววิลเกอร์ฟอร์ดนี่จะยังไม่เด่นนะครับซีซั่นนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็น last boss หรือว่า พ่อของซิริเอเมียคือมันเล่าได้หลายทางมากๆเลยว่ะเอเมียในซีซั่นนี้ก็ผมสั้นนะ เนี่ยคนนี้นะหล่อจัดนะเอเมียครับ ตอนจบซีซั่น3นี่ผมยาว มาในซีซั่นนี้ผมสั้น แล้วก็วิลเกอร์ฟอร์ดนี่ก็ดูจะอวบๆขึ้นนะในซีซั่นนี้ ใส่ลูกตาเทียมไหนวะหาก่อนวิลเกอร์ฟอร์ดอยู่ไหนวะ หาเจอไหมเนี่ยถ้าไม่เจอช่างมันแล้วกันนะ นี่เจอละวิลเกอร์ฟอร์ด วิลเกอร์ฟอร์ด หลายๆคนเขาจะให้สังเกตในซีรีส์เรื่องนี้คือมันมีการแบบ woke แล้วก็ใส่ความเท่าเทียมมาตั้งแต่ซีซั่น1 2 3แต่ผมไม่ค่อยได้สังเกตเรื่องนี้สักเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้เป็นแฟนนิยายกับแฟนเกมผมก็เลยเฉยๆในเรื่องนี้แต่ถ้าให้สังเกตจริงๆเนี่ยมันก็มีจริงๆนะคนเอเชียคนขาวคนผิวดำแล้วก็ LGBTQ นะใช่ไหมโอ้โหคนยิวอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย นักแสดงนี่เขาพยายามจะเอาให้เท่าเทียมตลอดเวลาจริงๆอย่างคนเอเชียจะสังเกตนะว่าจะมีเจอตลอดจริงๆอ่ะคนตี๋เอเชียซึ่งมันดูแล้วมันเป็นแปลกๆจริงๆนะว่าทำไมคนเอเชียถึงไปอยู่ในย่านนั้นได้อะไรได้ บางจังหวะมันก็ไม่เหมาะเลยที่จะมีใช่ไหมมันเป็นอะไรที่มาเดี่ยวๆอ่ะบางจังหวะคนประมาณ10คนมีเอเชียแหลมมาคนนึงอ่ะอะไรประมาณนั้นมันก็เลยรู้สึกแปลกๆสำหรับคนดูเปล่าวะผมว่านะ ก็จะมีน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ใช่ไหม แอดฟ็อกน่าจะรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมอย่างเงี้ยตรงเนี้ย ผมว่าเขาน่าจะบ่นกันมานานแล้วมั้งเรื่องนี้นะแต่ผมก็ไม่เท่าไหร่อะไรไง นี่ครับไอ้นี่ครับวิลเกอร์ฟอร์ดดูอวบขึ้นเยอะจากซีซั่น3ตัวละครมันถูกตีความมาเป็นภาพมาทั้ง2เวอร์ชั่นทั้งกาย ทั้งลายเส้นของ fan art ที่วาดเป็นแบบที่ผมเห็นในกระจกเมื่อกี้กับที่ค่ายเกม CD Projekt ออกแบบไว้จะเป็นลุงตัวตันๆทรงนักรบตัวแท้งหน่อย ถ้าซีรีส์ไม่ได้เปลี่ยนในนิยายก็ใช่ครับสเตฟานสเกเลนจ้างรีโอให้ไปเก็บทั้งแรดเลย แอดเอิร์ธบอกป่วย ก็มันบอกว่าไม่ฆ่าให้หมด เอาเหรอ จริงเหรอวะเดี๋ยวไปดูใหม่ดิ จริงเหรอวะ อ๋อจริงด้วยแล้วพาฟาวเก้ามาให้เจ้าอะไรอย่างนี้แต่ไอ้นี่บอกไม่ฆ่าทิ้งให้หมดเออจริงว่ะขอบคุณมากครับแอดเอิร์ธใช่ใช่ใช่แอดเอิร์ธถูกแล้ว ของแอดเอิร์ธถูกแล้ว มันให้ไปฆ่าฟาวก้าด้วยวะทำไมวะ เพราะมันหมั่นไส้เอเมียเหรอ อันนี้ขอบคุณมากเลยนะที่แย้งเข้ามาถูกต้องถูกต้องผมแม่งก็ดูตั้ง2รอบยังโง่อยู่เลย สมาชิกทีมบอก Physical Asia ก็จะมาโปรแกรมเยอะจัดกูบอกเลยนะว่า Physical Asia มาพรุ่งนี้ แต่ถ้าไทยตกรอบดองเลยไม่ต้องรีบเก็บไว้ทีหลังสุดได้สมาชิกทีมไม่ต้องรีบเห็นด้วยปะ นะถ้าสมมติไทยตกรอบมันก็ไม่มีกระแสไม่มีอะไรฮือฮาแล้วอะ แต่กูว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยอะที่ไทยจะตกรอบแรกอะ คือตอนนี้เราก็มาดูเรื่องนี้ก่อนให้จบ The Witcher กับ ไอ้ Survivor ก่อน ฟังดูเหมือนไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้งั้นมันก็ตามที่ผมว่านั่นแหละสเกเลนจ้างรีโอเก็บหมดแก๊งรวมซีรีใช่ใช่ใช่ เก็บรวมด้วยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณแอดมินเอิร์ธนะที่ช่างสังเกต นี่ขนาดผมย้อนดูไปรอบนึงเฮียกูนึกว่าให้จ้าง ให้เก็บเฟลก้ามาด้วยโคตรมั่วเลยกูนี่กูไม่เข้าหัวเลยเนี่ยกูดูเนี่ย <laughs> โคตรน่าอายเลยแล้วตัดไปเป็นช่วงรีวิวซะด้วยเฮีย อายมากๆเลยขออภัยเพื่อนๆด้วยเนี่ยมาฟังรีวิวย้อนหลังนะครับ อ่ะดูมาถึงตอนนี้3ตอนนี้ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องคริสเฮมเบิร์ตเอ้ยไม่ใช่เลียมเฮมเบิร์ตกับ ไอ้เฮนรี่เควิลแล้วนะ ผมว่ามันก็กลืนกินอยู่อะไม่ถึงกับต่างอะไรเท่าไหร่สำหรับผมอะดูได้ แต่ชอบแอคชั่นซีซั่นนี้มากเลยนะ ผมคิดว่าแอคชั่นซีซั่นนี้แม่งทำเท่ทุกช็อตเลยนะเว้ย เนี่ยเป็นข้อน่าเสียดายที่แอดมินกูแม่งไม่ยอมดูแอดมินฟ็อกอะไม่ยอมดูนะครับ ผมว่าแอคชั่นแม่งโอ้โห เจ๋ง สวยๆเยอะเลยนะครับ นี่ขนาดยังไม่ถึงครึ่งซีซั่นเลยนะต้องมีแอคชั่นตลอดเลย ฆ่าแล้วจับฟาลเก้ามาไม่ฆ่าให้หมดได้ยิน ไหมฆ่าให้หมดใช่มันฆ่าให้หมดครับมึงจะย้ำอะไรแม็กหนาเนี่ยกูผิด พอแล้ว <laughs> อ่ะมีอะไรอีกเนี่ยไม่มีแล้วก็ฝากกลุ่มไลน์ด้วยเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับเรื่องนี้วันละตอนค่อยๆไปไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวไปดู ซอมบีเวอร์ต่อ มันจะมีบทที่น่าสนใจอยู่ช่วงหนึ่งนะครับไอรีจีสอะที่ชาวบ้านให้จับเกือกม้าร้อนอะแล้วมันจับมือมันไม่เป็นอะไรอะ อันนี้น่าสนใจนะ รีจีสมันเป็นอะไรวะ เชี่ย รีจีสมันทำไมจับแล้วไม่พองวะ ไอรีจีสไอแฟด น่าสนใจมันเป็นตัวอะไรวะเนี่ยรีจีส ไม่ได้หวังว่าจะ cast ดีโอตรงเลยเริ่มคิดว่าจะลองดูหน่อยน่ามาแล้วเว้ยแอดฟ็อกเพราะตัวละครอย่างลีโอชอบก็เลยจะมาแล้วเว้ย สมาชิกทีมบอกคิวบูมุมกล้องดูรุนแรงสะใจเฟี้ยวจัดของจริงใช่ครับเสียบมืออย่างเงี้ยดาบเสียบมือทะลุโอ้ย สยองแบบ สะใจอย่างไอ้ฉากที่เด็กอ่ะโดนปาดคอยังเห็นจะๆเลยป่ะขี่ม้ามาเอาดาบปาดคอเนี่ย รุนแรงอยู่นะซีซั่นเนี้ยคือ ฆ่าเป็นฆ่าเลยว่ะ มันก็จะมีฉากโหดๆทุกตอนเลยไอ้ฉากที่ตอนที่2นะ เดี๋ยวเราแม่งโอ้โหฟันยับอะ ฟันคนอะ แอดมินฟ็อกบอกให้ผมท้าไหมล่ะถ้าตอนนี้พี่เอาลีโอขึ้นปกผมไล่ดูตามมาให้เลย เอ้าจะไปขึ้นทำไมเนี่ย ทำไมวะ ชอบลีโอขนาดนั้นเลยเหรอจะให้กูเอาขึ้นปกเลยสัตว์ ผมว่าจะเอาเจนนิเฟอร์ขึ้นก่อนนะเยนนิเฟอร์ แต่ถ้าแอดฟ็อกอยากให้ทำแบบนั้นผมก็ทำได้นะจัดให้เลย แล้วกูจะเอาช็อตไหนดีวะเนี่ย มันเป็นตัวละครดังขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไอตัวเนี้ย เอาขึ้นปกเลยเย็ดเป็ดเยนนิเฟอร์กูยังไม่ได้เอาขึ้นเลยเอาไว้ตอนหน้าได้ไหมเนี่ย อ่ะ ผมนั่งไล่แคปรูปพอดีเลยแป๊บนึง ให้เพื่อนๆไปเลือกก่อนระหว่างเยนนิเฟอร์กับทริสเพื่อนๆจะเลือกใคร เอาไปแคปลงเพจก่อน มันยืนคู่กันอยู่เนาะช็อตหนึ่งเนาะ แหลมเลยแหลมเลย เพื่อนๆตอนนี้ที่ไลฟ์อยู่เนี่ย ถ้ายังไม่ได้ไปกันนะระหว่างทริสกับ เยนนิเฟอร์เพื่อนๆจะเลือกใครครับถ้าได้สักคน คนเดียวสเปคเพื่อนๆแบบไหนครับ แต่เขาบอกว่าคนที่เป็นแฟนเกมนี่ผิดหวังกับทริสในซีรีส์ แสดงว่าในเกมคงสวยน่าดูทริส ผมนี่ฟูฟ่องเลยนะ แบบในซีรีส์ จริงๆเราเห็นมันเป็นผมส้มนะทำไมเขาเรียกเป็นผมแดงวะไม่เข้าใจวะ ผมออกส้มซะมากกว่านะที่เห็นเนี่ย ฉลองแอดฟ็อกดูแล้วนะครับ สมาชิกทีมบอก 4K ภาพสวยก็จริงแต่ กิน inner อะไรวะ กินอินอ๋อกินอินเทอร์เน็ตจัดน้องบ่นโดนดึงเน็ต <laughs> อ๋อเออมันก็ใช้เน็ตเยอะหน่อยนะครับ 4K ก็ผมบอกแล้วว่านี่ตัวชอบสุดของผมในนิยาย ในเกมจะชอบเอเลดินที่แม่งโผล่มาเป็นเกมในซีรีส์แยก Blood Origin กับโอเกิร์ตัวร้าย original ในเกมลีโอมันโหดจริงเหรอแอดเอิร์ธอ่ะจัดไปผมเอาลีโอขึ้นมึงดูตามมานะ โอเคไปแล้วเอาลีโอขึ้นตามแอดมินฟ็อกซะหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อให้แอดมินฟ็อกมาดูด้วยจัดไป หาซีนหล่อๆของ ลีโอซะหน่อยเพราะชายโหด ชายเถื่อน มีซีนไหนมันหล่อๆมั่งวะเนี่ยลีโอเนี่ยเฮีย แต่ดูท่ามันน่าจะเป็นโรคจิตๆหน่อยนะชอบความรุนแรง ไอลีโอเนี่ยใช่ป่ะ ลีโอลีโอลีโอ มันเก่งไหมวะถึงขั้นเป็นนักล่า Witcher นี่คงไม่ธรรมดานะเนี่ย ถ้าดูมันก็เหมือนไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรนะ ธรรมดาธรรมดาทำไมมันเก่งอย่างวะ ไอ้เหี้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยแบบนี้ ผมกำลังหาช็อตลีโอ ไม่ค่อยสวยเลยว่ะช็อตลีโออ่ะแม่งเหมือนไม่มีช็อตเท่ๆเลยว่ะ แอดฟ็อกบอกในเกมคุณจะชอบทิสมากครับ เพราะมีบทเด่นคนเดียวมาตั้งแต่เกม ภาคแรก ผมหาช็อตไอ้ลีโออยู่แม่งไม่มีช็อตเท่เลยวะเพื่อนๆ แต่ว่ากูจะเอาขึ้นให้แอดฟ็อก มาดู เอาขึ้นได้หมดอะ จัดไป สมาชิกทีมบอกทริสแต่ว่าในเกมเหรอ ในเกมมันสวยขนาดนั้นเลยเหรอวะ อยากเห็นวะ ส่งมาดูในกลุ่มไลน์มั้งหน่อย ขอซีนสวยๆนะ ที่แบบผมเห็นแล้วประทับใจอะ ในนิยายคนจะชอบเยน เลยเกิดสงครามในภาค3เป็นแฟนแบ่งฐาน กันเลยระหว่างคนชอบทิศกับคนชอบเยน แล้วเอาในซีรีส์ที่ดูในตอนนี้นี่พระเอกยังไม่มี moment กับไอทิศเลยนะ คือมีบ้างอะแต่ยังไม่ถึงขั้นแบบได้กันเลยใช่ไหม กักไว้ถึงจะกักไว้ประมาณถึงไหนวะเนี่ย มันจะมามี moment รักกันตอนไหนวะในซีรีส์